คุณผู้ชม Love Channel ครับ ผมไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่ผมคาดการณ์หรือทำนายไว้ และเกิดขึ้นจริง มันเป็นความทุกข์อย่างสาหัส มันเป็นความเครียดในจิตวิญญาณของผม สิ่งใดที่ผมคิดแล้วมันเป็นภาพลบที่ร้ายกาจ ผมไม่เคยอยากให้มันเกิดขึ้นจริง ผมไม่เคยคิดอยากให้เขื่อนแตก ผมไม่อยากให้มีการแบ่งแยกดินแดนที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมไม่เคยต้องการให้มีภัยพิบัติสึนามิถล่ม6จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา ผมไม่อยากให้น้ำป่าท่วมที่ภาคเหนือ ผมไม่อยากให้แม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นท่วมกรุงเทพมหานคร แต่ทั้งหมดนั้น มันอยู่ในจินตนาการของผม อยู่ในสิ่งที่ผมได้มองเห็นในมิติ sixth sense ของผม และผมก็พยายามนำเสนอมาเป็นรูปแบบ ในรูปแบบของภาพยนตร์ เป็นการนำเสนอที่ค่อนข้างจะเจ็บปวด เพราะการนำเสนองานหรือความคิดแต่ละครั้ง ผมต้องลงทุนสูง ลงทุนด้วยเลือด ด้วยเม็ดเงิน ด้วยชีวิต ด้วยหยาดเหงื่อของผมเอง ถามว่าผมเจ็บปวดไหม ผมเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และผมก็ปวดร้าวกับการล้มเหลวทางธุรกิจในการสร้างภาพยนตร์ที่นำเสนอแต่สิ่งที่โหดร้ายต่อสังคม ผมไม่ใช่คนตลก ผมเล่าเรื่องตลกไม่เป็น ผมไม่ชอบพูดเรื่องรักใคร่ไร้สาระ แต่ผมจะหยิบประเด็นของความเป็นคนที่มันขมขื่นปวดร้าว การกดขี่ข่มเหงการรังแกความขัดแย้งของมนุษย์ มันเป็นประเด็นที่ตัวผมเองให้ความสนใจ ถามว่าเพราะอะไร ผมก็ไม่อาจจะวินิจฉัยหรือวิเคราะห์วิจารณ์มาได้ว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นและทำแบบนั้น ผมเองก็อยากจะเป็นคนที่แสวงหาความสงบสุข หาความสันโดษให้กับชีวิตตัวผมเอง ผมคงมีความสุขมาก ถ้าสิ่งรอบตัวผมทุกวันนี้มีแต่ความสุข เป็นสังคมที่อยู่กันอย่างเสรีภาพ เป็นสังคมที่อยู่กันโดยที่มีความขัดแย้ง แต่จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันไม่เป็นอย่างนั้น และผมจะโกหกตัวเองโกหกสังคมทำให้ตัวเองมีความสุข ผมก็ทำไม่ได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่เป็นนักการเมือง ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่นักธุรกิจที่เข้าไปบริหารจัดการองค์กรระดับใหญ่ๆของประเทศนี้ ผมเป็นกลไกเล็กๆ เป็นประชาชนคนหนึ่งที่โชคดีมีสิทธิเสนอความคิดเห็นในรูปแบบของผม คุณผู้ชมครับ ภัยก่อการร้ายข้ามชาติ ในนาทีนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครมองข้ามไปอีกแล้ว สื่อมวลชนทุกแขนงทุกสาขา รัฐบาลทุกประเทศทั่วโลก ต่างให้ความสนใจระมัดระวังในการตรวจสอบภัยที่จะเกิดขึ้นจากการก่อการร้ายข้ามชาติ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในรูปแบบใดก็ตาม จะใช้เป็นฐานที่มั่นในการก่อการร้าย จะใช้ยืมประเทศนี้ประเทศนั้นเป็นทางผ่านของการก่อการร้าย ไม่ว่าจะเป็นการเอาเครื่องบินขนอาวุธมาลงที่สนามบินในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างค่ายฝึก มีการฝึกปรือผู้คนในการใช้อาวุธ ในการเรียนรู้ที่จะทำระเบิดหรือก่อวินาศกรรม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดี ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นอันตรายต่อสังคม และเป็นอันตรายต่อชีวิตของผู้บริสุทธิ์ บทภาพยนตร์เรื่องนักรบประจันบาน นำเสนอ เรื่องนี้โดยเฉพาะ แต่เราไม่ได้ระบุว่ามีการเข้ามาก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดนที่จังหวัดไหนอะไรอย่างไร แต่เป็นการตีขุม เป็นการพูดแบบเปิดกว้างว่าวันหนึ่ง ประเทศของเราจะเจอสถานการณ์อย่างนี้ และองค์กรหรือผู้ที่จะเข้าไปตรวจสอบไปต่อต้านกระบวนการก่อการร้าย ซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศของเรา ต้องมีศักยภาพที่ดี ที่เก่งพอ จะเป็น FBI จะเป็น CIA จะเป็น KGB องค์กรของเราก็ต้องเก่งระดับนั้น หรือเก่งมากกว่านั้น คุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้เราก็มี DSI เราก็มีหน่วยปราบปรามจลาจล เราก็มีหน่วยสกัดกั้นผู้ก่อการร้าย เราก็มีสายลับที่เข้าไปตรวจสอบ เราก็มีสายข่าวรายงานข่าวจากทุกมุมโลก แต่มันไม่พอหรอกครับ ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาต้องใช้เวลานับ10 ปี กว่าจะค้นพบบินลาเดน กว่าจะค้นพบซัดดัม กว่าจะค้นพบกัดดาฟี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ การที่จะเข้าไปปะทะหรือเข้าไปจู่โจม เข้าไปปิดฉากปิดเกม ผู้ก่อการร้าย หรือผู้ที่เป็นศัตรูต่อภัยของประเทศประชาธิปไตยทั่วโลก ไม่ใช่เป็นเรื่องการทำกันง่ายๆ ต้องใช้อุปกรณ์ไฮเทค ต้องใช้สายลับสายสืบ ต้องใช้บุคคล และก็ใช้เม็ดเงินเป็นหมื่นๆล้านที่จะทำงานแบบนี้ ในกรณีนี้ประเทศของเราไม่ได้มีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มากมายขนาดนั้น และเราก็ไม่มีบุคคลที่มีศักยภาพพอที่จะไป ทำงานนี้อย่าง เข้มแข็ง ด้วยเหตุผลนี้ มันถึงเป็นอุทาหรณ์ว่า อะไรแล้วแต่ที่เราคิดว่ามันจะไม่เกิดกับสังคมเรา การไม่เกิดเป็นสิ่งที่ดี แต่การระมัดระวังการป้องปรามเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และคนที่จะเข้ามาช่วยทำให้สังคมเราอยู่อย่างสงบสุขได้ ก็คือคนในสังคมนั่นเองครับ เราต้องช่วยเหลือกัน เราจะไปหวังพึ่งองค์กรหนึ่งองค์กรใดของรัฐคงเป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งที่เปิดกว้าง เรามีช่องโหว่มากมายที่จะทำให้เกิดภัยพิบัติ หรือภัยก่อการร้ายขึ้น ในประเทศของเรา บนแผ่นดินของเรา ภาพยนตร์เรื่อง นักรบประจันบาน ได้นำเสนอจุดนี้อย่างชัดเจน ซึ่งทั้งหมด ผมพยายามจะบอกว่า ผมคิดเรื่องนี้มาเมื่อประมาณ 25-30 ปีที่แล้ว แต่วันนี้ เรามองเห็นเค้าลางค่อนข้างจะชัดเจนว่ากำลังจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นบนแผ่นดินไทย สาเหตุที่ผมพยายามจะนำเสนอยุทโธปกรณ์ในรูปแบบใหม่ ในภาพยนตร์ของผม โดยเฉพาะในเรื่องนักรบประจันบาน ผมพยายามจะนำเทคโนโลยีตัวใหม่ๆหรือเสนอแนวความคิดขึ้นมาใส่ในภาพยนตร์ของผม ผมเป็นคนที่มีความเชื่อ ในความคิดในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์เสมอว่า ผมให้ความสำคัญกับคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือ CG นี้ น้อยมาก เพราะผมเชื่อว่า ถ้าเผื่อเรานำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้งานในภาพยนตร์ มันควรจะเอาไปรองรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เหตุการณ์ที่เราไม่สามารถจะสร้างขึ้นได้ในฉากภาพยนตร์ ยกตัวอย่างเช่น กรณีภัยพิบัติ กรณีแผ่นดินไหว กรณีลูกกาบาตตกลงมาบนพื้นโลก กรณีสงครามโลก เราควรเอาเทคโนโลยีชั้นสูง หรือคอมพิวเตอร์กราฟิก มาเสริมสร้างภาพ มาเสริมสร้างภาพในภาพในสิ่งที่เราทำไม่ได้ ซึ่งความคิดของผมเนี่ยมองตรงข้ามคนละฝ่ายกับฮอลลีวูด โลกของฮอลลีวูดจะมองเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก เอามารองรับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิง ฮอลลีวูดสนใจที่จะให้ซูเปอร์แมน แบทแมน สไปเดอร์แมนเหาะเหินเดินอากาศได้ เพื่อรองรับความสนุกสนานเพื่อตอบสนองอารมณ์ที่ขาดวิ่น ของคนในโลก ชาติมหาอำนาจ คุณผู้ชมคงเข้าใจนะครับ สหรัฐอเมริกาเป็นชาติที่มีอายุอยู่ในโลกนี้ยังไม่ถึง 300 ปี เขามีอดีตมีประวัติศาสตร์ของชาติเขาน้อยมาก เพราะฉะนั้นการที่เขาสร้างฮีโร่ขึ้นมา เพราะเขาไม่มีฮีโร่ในอดีต ไม่ย้อนหลังไปเหมือน 700 ปีเหมือนชาติของเรา ไม่เหมือน 4,000 ปีของอียิปต์หรือประเทศจีน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สังคมฮอลลีวูดโลกของฮอลลีวูดพยายามสร้างตัวละครใหม่ๆขึ้นมานั้น มันเป็นการอุด มันเป็นการเข้ามาตอบสนองจิตใต้สำนึกของชาติมหาอำนาจว่าโอเค นี่คือฮีโร่ของเขา เขาไม่สามารถสร้างฮีโร่จากสงครามเวียดนามได้ เขาไม่สามารถจะสร้างฮีโร่จากสงครามตะวันออกกลางได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่โลกฮอลลีวูดจะทำได้ก็คือ การตอบสนองจินตนาการที่อยู่นอกเหนือการคาดการณ์ซึ่ง ผมก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใด แต่ผมมองดูว่าการต้องใช้เม็ดเงินเป็นพันล้านหรือนับหมื่นล้าน เพื่อมาสร้างภาพยนตร์เพื่อสนองอารมณ์ของความสนุกสนานอย่างเดียวนั้น มันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ในแง่ของการตลาดและเรื่อง marketing นั้นมันประสบความสำเร็จ ถ้าเผื่อผมจะสร้างภาพยนตร์เรื่องน้ำท่วมกรุงเทพ ผมจะถูกต่อต้าน ผมจะถูก anti ว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพ แต่ถ้าโลกของฮอลลีวูดบอกว่าน้ำภัยพิบัติสึนามิจะมีน้ำท่วมถึงทิเบต ท่วมถึงภูเขาหิมาลัย คนครึ่งโลกเชื่อ ถ้าผมบอกว่ามีดาวตกที่ราบสูงของประเทศไทย จะเป็นเรื่องน่าหัวเราะ แต่ถ้าบอกว่าอุกกาบาตตกที่อ่าวซานฟรานซิสโกจะมีคนเชื่อ มันเป็นค่านิยมมันเป็นศรัทธานำปัญญามันเป็นการสนองตอบของคนที่ได้เปรียบกว่าทางสังคมซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ต่อต้าน ผมก็มีวิธีการทำงานในแนวทางของผมเอง การนำเสนองานของผมไม่ว่าให้ตัวละคร คิดสร้างรถยานรบขึ้นมา สร้างเครื่องเหาะเฉพาะกายขึ้นมา อาวุธเหล่านี้ ตัวละครไม่ได้คิด ผมเองซึ่งเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์เป็นคนคิดและยืมตัวละครเป็นผู้กระทำเพื่อนำเสนอต่อสังคม ผมเคยฝันว่า วันหนึ่งกองทัพไทย หน่วยยุทโธปกรณ์สามารถที่จะผลิตอาวุธรบของเราใช้เองได้ซึ่งทุกวันนี้ที่ผมทราบข่าวมาก็มีการสามารถผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมาใช้เองได้ในกองทัพซึ่งเป็นเรื่องที่ผมดีใจและก็ภูมิใจว่าสติปัญญาของคนไทยสามารถที่จะพัฒนาการอาวุธยุทโธปกรณ์ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเพราะเราต้องทำความเข้าใจนะครับ ว่าชาติที่สามารถผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์มาขายให้กับชาติที่รับซื้อ ผู้ผลิต ย่อมรู้จุดอ่อนของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำมาขายให้กับชาติที่รับซื้อ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสงครามเมื่อมีปัญหาที่ต้องรบราฆ่าฟันกันเราจะอยู่ในจุดที่เสียเปรียบ สิ่งใดที่เราคิดเองซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์โนว์ฮาวเหล่านี้ เราสามารถที่จะรู้จุดแข็งจุดอ่อนของเราเองและปิดช่องโหว่ให้ คู่ต่อสู้หรือข้าศึก ได้รู้จุดอ่อนของเรา ด้วยเหตุผลนี้ ผมจึงนำเสนอให้ผู้พันนอกราชการในภาพยนตร์เรื่องนักรบประจันบานซึ่งนำแสดงโดยคุณกรุงศรีวิไลผลิตยานรบขึ้นมา ผลิตจรวดเฉพาะกายขึ้นมาโดยที่มีคุณสรพงษ์ชาตรีซึ่งรับบทเป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้เป็นผู้ที่ใช้ยานรบเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชม ผมก็ยังให้ความสำคัญกับพ็อปหรืออุปกรณ์อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์น้อยกว่าเนื้อหาที่ผมต้องการนำเสนอ ในภาพยนตร์เรื่องนักรบประจันบานหรือ The Ranger ของผมเนี่ย จุดประสงค์ของผม ผมเป็นคนมีความเชื่อมั่นว่า ภัยคุกคามจากภัยก่อการร้ายข้ามชาติเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในสังคมไทย เพราะประเทศเราเป็นทางผ่านเป็นจุดอ่อนของสังคม ใน โซนเอเชีย ซึ่งเราต้องเปิดกว้างประเทศของเราเพื่อต้อนรับให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาและผ่านไป ซึ่งผู้ก่อการร้ายสามารถจะเข้ามายังประเทศของเราเพื่อใช้พื้นที่ในประเทศของเราเป็นฐานที่มั่นเป็นทางผ่านหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อประเทศของเราเลย อย่างในขณะนี้ที่เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา ภัยก่อการร้ายที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นภัยขั้นร้ายแรง ขั้นวิกฤต คงไม่มีอะไรที่ร้ายแรงกว่านี้อีกแล้ว ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านนี้โดยตรงหมายถึงองค์กรของรัฐหรือตัวรัฐบาลเอง จะต้องเข้าไปหาข้อมูลรู้แก่นแท้กับผีแท้ของเนื้อหาสาระว่า มันเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้น จากอะไร จากประวัติศาสตร์อันยาวนาน จากการแบ่งแยกดินแดนด้วยจุดประสงค์อย่างอื่นเพื่อต้องการพื้นที่ หรือจากการสร้างอำนาจเพื่อทำให้ตื่นกลัวเพื่อหวังผลในด้านอื่นไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ต้องรู้คำตอบตั้งนานแล้ว แต่ทุกวันนี้ เหตุการณ์ก็บานปลายลามปามกันมา ใช้เวลาเกือบ 20 ปี และมีผู้ที่สูญเสียชีวิตไปมากกว่า 5,000 คน น่าสงสารสำหรับ ครูอาจารย์ที่ต้องพลีชีพไป ในนาทีที่ผมกำลังพูดขณะนี้ก็ประมาณ 155 ศพเข้าไปแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าตัวเลขจะกระเถิบสูงขึ้นไปเรื่อยๆตราบที่วันเวลาข้างหน้ายังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหานี้อย่างแท้จริง นี่คือหนึ่งในตัวอย่าง ของภัยก่อการร้าย ซึ่งไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ มันต้องมีผู้ที่มีสามารถให้คำตอบได้ มันต้องมีผู้ที่สามารถจะยุติปัญหาเหล่านี้ได้ เอาครับ ผมก็ไม่อยากจะนอกเรื่องในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของผมโดยตรง แต่ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนไทยที่มีสื่อที่สามารถจะนำเสนอความคิดเห็นของผมได้ แต่ทั้งหมด ที่ผมเรียนคุณผู้ชม ผมเพียงแต่จะอธิบายสนับสนุนสิ่งที่ผมคิดและทำเมื่อ 25 ปีที่แล้วว่า ผมเป็นคนมีความเชื่อมั่นว่าภัยก่อการร้ายข้ามชาติ ซึ่งมันมีอยู่ทุกหย่อมย่าในโลกใบนี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยของเรา ผมจะนำเสนอบางฉากบางตอนของภาพยนตร์เรื่องนี้ ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าผมมีความคิดอย่างไร ถึงเขียนบทภาพยนตร์และถ่ายทำภาพยนตร์นักรบประจันบานเกี่ยวกับก่อการร้ายข้ามชาติ เชิญชมได้เลยครับ
ผมไม่เชื่อว่า จะมีแหล่งผลิตอาวุธสงคราม และที่ซ่องสุมฝึกทหารไร้สัญชาติบนแผ่นดินของเรา และถ้ามันจะมีจริง มันจะเป็นเรื่องร้ายแรง เช่นเดียวกับกรณีขุนสา
กระผมสนใจโรงงานผลิตอาวุธสงครามเอกชน ที่เราสั่งปิดไปเมื่อปี 2521 อาจจะมีอะไรเคลือบแฝงอยู่
เป็นไปไม่ได้ครับท่าน ที่โรงงานนั้นจะผลิตอาวุธอีก เราได้สั่งปิดโดยเด็ดขาดแล้ว
คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นไปไม่ได้ ผมต้องการให้พวกคุณปฏิบัติการก้าวหน้ากว่านี้
ค่ายแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างนักรบที่มียุทธวิธีการรบที่ดีที่สุด เราสร้างผู้ชนะ ทุกคนกลับไปประจำหน้าที่ได้ เราจะทำการฝึกที่หนักขึ้นกว่านี้ และมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
รถรบต้นแบบคันนี้มีกำลังม้าถึง 6,000 แรงม้า เคลื่อนที่ด้วยความเร็วและกำลังแรงสูง นอกจากนี้ มันยังสามารถพรางตัวเอง แก๊สน้ำตา ทำลายเครื่องกีดขวาง สามารถฝ่าสนามทุ่นระเบิด สะเทินน้ำสะเทินบก ติดปืนใหญ่ขนาด 50 มิลลิเมตรแบบอัตราจอด ยิงได้รอบตัว ภาพจรวดข้างซ้าย
รู้สึกว่าพวกนักข่าวเนี่ยเสือกทุกงานเลยนะ
มันเป็นหน้าที่ ที่จะเสนอความเป็นจริงให้ประชาชนได้รับรู้
ถึงว่าสิคุณจะศึกษาไว้นะ
ว่าแต่นักค้าอาวุธอย่างคุณน่ะเข้ามาทำธุรกิจอะไรในสนามรบ คงไม่มาติดต่อขอซื้อรถรบคันนี้ ไปขายให้กับฝ่ายตรงข้ามหรอกนะ
มันก็ไม่แน่น้องสาว ถ้ามันทำกำไรงามมันก็น่าสนใจ
ท่านนายพลสนใจแรงเยอะมากทีเดียว ท่านจะรับไว้พิจารณา ยินดีด้วยนะไอ้เพื่อนยาก
คุณไม่รู้หรือว่าการผลิตอาวุธสงครามเนี่ยมันร้ายแรง มันผิดกฎหมาย อาจจะถึงกับจำคุกตลอดชีวิต หรือว่าอาจจะถึงกับประหารชีวิตก็ได้นะคะ
ใช่ผมจำคุณได้แล้วคุณเองที่พยายามเขียนถึงโรงงานของผม ถ้าสนใจผมจริงๆ ก็น่าจะไปรอที่เตียงนอนผมได้รับใบสั่งอาวุธเข้ามาอีกจำนวนมาก มันจะทำเงินให้กับเรามากมายทีเดียว คนของเราที่ฝึกออกไปก็มีส่วนอย่างมากที่ช่วยกระตุ้นให้กองกำลังของมันเนี่ยซื้ออาวุธโดยตรงจากเรา
สร้างสงครามขึ้นมาสิ แล้วคุณจะขายอาวุธได้ ราคามันดีกว่าชีวิตถูกๆของพวกนักรบรับจ้าง
อย่าลืมเรื่องไอ้นักข่าวปากบอนพวกนั้น เชือดไก่มาดูสักตัวสองตัวก็จะหายอยากกันไปเอง
มีฉากที่ค่อนข้างจะโหดร้ายทำร้ายจิตใจกันอยู่หลายฉากในภาพยนตร์เรื่องนักรบประจันบาน โดยเฉพาะฉากการติดระเบิดพลีชีพเข้ากับตัวประกัน คุณพิสมัยวิไลศักดิ์ได้ถูกติดระเบิดพลีชีพเข้ากับตัวเอง เพื่อจะนำไปเปลี่ยนกับตัวประกัน และผลสุดท้ายผู้ก่อการร้ายก็ระเบิดลากของคุณพิสมัยแหลกเป็นจุน ฉากนี้การถ่ายทำเป็นไปด้วยความยุ่งยากและลำบากพอสมควร สาเหตุที่เราต้องการเน้นฉากนี้เพื่อเห็นว่าความโหดเหี้ยมของผู้ก่อการร้าย สามารถที่จะกระทำได้ทุกอย่าง โดยไม่แคร์ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจะเป็นความโหดทมิฬขนาดไหนก็แล้วแต่ คุณผู้ชมครับ การทำหนังแอคชั่นเมื่อประมาณ 25 ปีที่ผ่านมา มันก็จะมีฉากมาตรฐานที่ถูกบรรจุอยู่ในบทภาพยนตร์อย่างแน่นอน ฉากไล่ล่าโดยรถยนต์ ฉากการขับขี่มอเตอร์ไซค์เหินข้ามรถยนต์ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็นำมาบรรจุไว้ในภาพยนตร์เรื่องนักรบประจันบานอย่างครบถ้วน ฉากการระเบิดฉากการต่อสู้ฉากการดวลดาบซามูไร ซึ่งในสมัยนั้นการดวลดาบซามูไรเป็นฉากที่ค่อนข้างจะแปลกตายังเป็นสิ่งใหม่อยู่ซึ่งการที่ผมบรรจุ ดาบซามูไรเข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็เพื่อให้เกิดความหลากหลายมีทั้งอาวุธไทยอาวุธที่ร้ายแรงระดับการต่อสู้ด้วยมือเปล่าของคนในเอเชีย ซึ่งซามูไรเป็นสิ่งที่สามารถที่ยอมรับกันได้ว่าเป็นอาวุธที่ใช้ประหัตประหารทำร้ายกันได้ถึงชีวิต แต่สิ่งหนึ่ง ที่ผมพยายามนำเสนอในบทภาพยนตร์เรื่องนักรบประจันบานก็คือ การทรยศหักหลัง หรือไส้ศึก ในองค์กรของรัฐ ในหน่วยงานที่มีความเข้มข้นในการตรวจสอบก่อการร้ายข้ามชาติก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งสามารถที่จะเป็นไส้ศึกเพื่อเห็นแก่เม็ดเงิน ตัวละครของนักรบประจันบาน คุณพยัคฆ์รามวาทิน รับบทเป็นนักแสดงซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เป็นองค์กรของรัฐและเป็นไส้ศึกให้กับผู้ก่อการร้ายข้ามชาติเอาข้อมูลทั้งหลายไปป้อนให้กับองค์กรก่อการร้ายข้ามชาติและพยายามที่เอาข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตรถแรงเยอร์ ไปขายต่อ ซึ่งการทำแบบนั้นมันเหมือนกับเป็นการขายชาติแท้ๆผมพยายามจะนำเสนอให้เห็นว่า ทุกยุคทุกสมัย จะมีคนที่ทำตัวเป็นบ่อนทำลายชาติอยู่ตลอดเวลา
ใช่ คุณนักข่าว ตำรวจเร็วๆบางคน ทำให้คำพูดเย้ยหยันของคนอย่างคุณเป็นความจริง ผมเสียใจ คุณพูดถูก
มีคนที่เห็นเงินมีค่ามากกว่า ความสงบสุขของแผ่นดินมีเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมีหน้าที่กำความลับอันสำคัญอันยิ่งยวด และสามารถนำความลับนั้นไปขายให้กับ ฝ่ายตรงข้ามได้ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่อง ปกติ เป็นเรื่องที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นอย่างยิ่งเพราะทุกครั้งที่มีปฏิบัติการในเชิงยุทธศาสตร์เราจะพบเสมอว่าแต่ละฝ่ายต่างล่วงรู้ความลับรู้ ยุทธศาสตร์ของกันและกันเสมอ ซึ่งนั่นหมายความว่า ทุกฝ่าย ในองค์กรของรัฐมีไส้ศึกมีคนที่ขายความลับ คุณผู้ชมครับ คนที่ขายความลับของชาติของแผ่นดิน โทษประหารชีวิตนะครับ และเป็นโทษที่ร้ายแรงที่สุดเพราะการทำแบบนั้นเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ และคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า มีคนที่ทำตัวแบบนี้อยู่มากมาย คนที่พร้อมขายชาติขายแผ่นดินขายความลับของชาติขายทรัพยากรของชาติ คนเหล่านี้ ทำความผิดเท่ากันครับในความรู้สึกของผม การสร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับความมั่นคง เกี่ยวกับภัยพิบัติเกี่ยวกับการก่อการร้ายมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก มีปัจจัยหลายปัจจัยที่มาแปรเปลี่ยนบทภาพยนตร์ โดยเฉพาะจุดขาย เมื่อเราจะนำเสนอโปรเจกต์การสร้างภาพยนตร์แต่ละเรื่องให้กับผู้อำนวยการสร้าง มันจะมีปัญหาว่า เราจะถูกตั้งคำถามเสมอว่า คุณจะขายอะไร มันจะขายได้ไหม จะมีใครมาดู คุณจะสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับก่อการร้ายข้ามชาติแล้วคุณจะได้อะไร ใครจะให้ความสนใจ ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์หรือเจ้าของภาพยนตร์มักจะตั้งคำถามว่า ถ้าคุณทำหนังเรื่อง3คนผัวเมีย3หญิง1ชาย3ชาย1หญิง คนยังให้ความสนใจมากกว่า คุณจะไปหาข้อมูลคุณจะไปศึกษาหาความรู้มาเผยแผ่เพื่ออะไร ในเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเขายังไม่สนใจที่จะศึกษาเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องภัยพิบัติเขายังไม่สนใจเรื่องความมั่นคงของชาติ คุณเป็นเพียงผู้กำกับภาพยนตร์ตัวเล็กๆมีเม็ดเงินเพียงน้อยนิด แต่คุณอหังการนำเสนอปัญหาที่ยิ่งใหญ่เกินตัวของคุณ นั่นแหละคือความหายนะ ไม่ใช่ความหายนะของสังคมแล้วครับเป็นความหายนะของผมโดยตรง แต่ผมยอมรับ ว่ามันท้าทาย การทำงานของผมอย่างยิ่ง อะไรที่มันดูแล้วยุ่งยากสลับซับซ้อนและเป็นไปไม่ได้ และคนอื่นจะเดินหนีปัญหานี้แน่นอน นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ผมจับ แต่ผมก็เสียใจเสียดาย ว่าสิ่งที่ผมทำขึ้นมานั้น ผมไม่สามารถทำทั้งหมดอย่าง 100% ผมจะต้องอาศัยรูปแบบโครงสร้างการเขียนบทภาพยนตร์ซึ่งใช้คำว่าหนังแอคชั่น โดยส่วนตัวแล้วผมเกลียดคำว่าหนังแอคชั่น มีเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์รุ่นน้องผมหลายปีอยู่ มักพูดจาเสียดสีกันแน่กันแหนผมเสมอว่า คุณทรนงหนังคุณไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่ระเบิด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 คุณระเบิดทั้งวันเลยคุณขายระเบิดเหรอวะ ทำมาหากินง่ายยังไงผมดูหนังคุณเหมือนหนังการ์ตูน แต่เพื่อนผู้กำกับคนนั้นนะเขาก็ทำหนังเกี่ยวกับความเชื่อทำหนังเกี่ยวกับเทพเจ้ามีการเผาศาล อะไรประมาณนั้น ซึ่งทุกคนก็มีแนวคิดมีวิธีการคิดของแต่ละคน ผมเชื่อว่าผู้กำกับภาพยนตร์แต่ละคน มีแนวทางในการทำงาน ของตัวเอง ผมก็เช่นกัน แต่ผมก็ไม่เคยไปละเมิดหรือก้าวล่วงผู้อื่น ผมเพียงแต่อธิบายว่าสิ่งที่ผมทำทำไมผมถึงทำแปลกแยกแตกต่างคิดนอกกรอบคิดนอกคอกจากผู้กำกับคนอื่นทำนั่นคือเหตุผล ที่ผมคิดนอกกรอบ ผมคิดแตกต่างจากคนอื่น แต่มันเป็นกระบวนการความคิดของผม ถึงแม้ผมจะไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดของผู้กำกับภาพยนตร์ในหลายๆท่าน แต่ผมก็ไม่เคยไปละเมิดหรือก้าวล่วง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นการนำเสนอความคิดของผมเท่านั้นเอง คุณผู้ชมครับ การสร้างภาพยนตร์ไทย มันมีปัจจัยมันมีตัวแปรเปลี่ยนมากมาย 1. คุณต้องสร้างภาพยนตร์ที่เรียกร้องความสนใจจากผู้ชมให้ได้ มันต้องมีจุดขายไม่ว่าจะเป็นระเบิดภูเขา เผากระท่อม หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแล้วให้ความสนุกสนาน ความบันเทิงที่สนุกสนานนั่นเป็นสิ่งที่คนดูภาพยนตร์ไทยในสมัยนั้นหรือทุกวันนี้ ยังให้ความสำคัญกับมันอยู่ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมไม่ได้เห็นด้วยสักเท่าไหร่ แต่ด้วยวิถีของการตลาดทำให้ผมต้อง จำยอมบรรจุฉากหลายๆฉากลงไปในภาพยนตร์แต่ละเรื่องของผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายาม ซ่อน หมกเม็ด และแอบใส่ไว้ในภาพยนตร์ของผมทุกเรื่องก็คือ แก่นแท้และเนื้อหาสาระของมัน เมื่อเราจะทำหนังเกี่ยวกับก่อการร้ายผมต้องพยายามแสวงหาความเป็นผู้ก่อการร้ายข้ามชาติมานำเสนอในงานของผมไม่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะถูกห่อหุ้ม ล่อลวงให้คนดูสนุกสนานไปกับฉากตื่นเต้นเร้าใจต่างๆก็ตาม เพราะใต้จิตสำนึกของมนุษย์เราของคนเราหรือผู้ชมภาพยนตร์ส่วนใหญ่ มีความสนุกที่เห็นตัวละครหลายตัวต้องตายไป ผมไม่ทราบว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติมากมายขนาดไหนในแง่ของจิตวิทยา ในกรณีที่ตัวละครถูกยิงหัวหลุดแขนขาดไส้ทะลักแล้วล้มลงกองแล้วคนดูมีความรู้สึกสะใจ อันนี้ละมั้งครับ ที่ทำให้เกิด การตายด้านความชาชินของสังคม และทำให้คนในสังคมสามารถจะไปลงมือปฏิบัติตามหนังได้ จนกลายเป็นข้ออ้างว่าเนี่ยผู้ที่ก่ออาชญากรรมอาชญากรเหล่านี้ทำมาเพราะว่ามีหนังมีละครโทรทัศน์เป็นต้นแบบ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่จริงทั้งหมด ผมก็เห็นผู้กำกับภาพยนตร์คนเขียนบทภาพยนตร์ ไปลอกไปก๊อปปี้จากเหตุการณ์จริง แล้วมาดัดแปลงเขียนเป็นบทภาพยนตร์แล้วนำมาสร้างมานำเสนอ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เพื่อนผู้กำกับด้วยกันหรือว่าผู้เขียนบทที่ผมรู้จักมักจี ก็จะเสนอความคิดว่าเนี่ยอันนี้เอามาจากฉากนี้ของเรื่องจริงอันนี้เอามาจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนู้นตำบลนู้นหมู่บ้านนี้ประเทศนั้น แล้วก็ถูกนำมาถอดเป็นบทภาพยนตร์แต่พอสร้างเป็นบทภาพยนตร์แล้วก็จะถูกนักวิจารณ์ถูกคนหลายกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่า เนี่ย ภาพยนตร์เรื่องนี้ ละครโทรทัศน์เรื่องนี้ นำเสนอเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับสังคมทำให้คน ทำตาม เหมือนกับเราทำหนังเรื่องโสเภณีถ้าเราทำหนังโสเภณีเหมือนกับเราเสนอว่าทุกคน การเป็นโสเภณีเป็นสิ่งที่ น่านำเสนอ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้มีโสเภณีทั่วประเทศ ไม่สร้างหนังเรื่องนั้นก็มีการขายบริการอยู่แล้ว ไม่สร้างภาพยนตร์เรื่องนั้นก็มีมาเฟียมีเจ้าพ่ออยู่แล้ว คุณไม่สร้างภาพยนตร์สงครามคนทั้งโลกเขาก็รบราฆ่าฟันกันอยู่แล้ว คุณไม่ทำหนังเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเขาก็คอร์รัปชันเขาก็โกงกินบ้านโกงกินเมืองกันอยู่แล้ว คุณผู้ชมครับ ผมไม่ต้องการความยุติธรรมผมไม่ต้องการความถูกต้องเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผมเพียงเป็นนักเล่า เป็นนักสร้างภาพยนตร์ที่เพียงพยายามเล่าเหตุการณ์ซึ่งน่าสนใจที่เกิดขึ้นนำเสนอต่อผู้ชม การเป็นนักเขียนเราก็นำเสนอหนังสืองานวรรณกรรมให้กับผู้อ่าน ถ้าผมเป็นจิตรกรผมก็พยายามนำเสนอภาพเขียนของผมให้ผู้ชมได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในภาพเขียนของผม แต่ในชีวิตของผมส่วนใหญ่ ผมเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ ผมพยายามนำเสนอแนวคิดนำเสนอต่อสาธารณชน จริงอยู่ งานของผมส่วนใหญ่จะไม่เป็นความบันเทิง 100% มันจะถูกหมกเม็ดและแอบแฝงในสิ่งที่ทรนงพยายามจะนำเสนอตลอดเวลา ซึ่ง มันก็ทำให้เกิดความล้มเหลวทางธุรกิจกับตัวผมไม่น้อย ซึ่งผมก็ไม่สามารถจะแปรเปลี่ยนมันได้ เพราะผมดำเนินขบวนการวิธีการรูปแบบการทำงานของผมมาอย่างนี้ 35 ปีแล้ว วันนี้ผมมีโอกาสนำเสนองานเก่าๆต่อคุณผู้ชมในรายการ War Film and Life War ก็อยากให้คุณผู้ชมซึ่งไม่เคยได้มีโอกาสชมภาพยนตร์หรือหนังสงครามเก่าๆของผมเมื่อ 25 ปี 30 กว่าปีที่แล้ว ได้ลองเข้าไปดูบางเสี้ยวบางส่วนบางฉากของภาพยนตร์เรื่องนี้ เพื่อจะเป็นมุมมองมองให้เห็นตัวตนของผมใกล้เคียงกับที่ผมเป็นจริงอยู่